คุ้มมากๆนะคะ ดอกไม้กับตะกร้าหวายมาแรงนะคะอยากค่ะ
ใช่ ใช่กันต่อ ขอมาเป็นตัวนี้นะคะ เป็นงาน ตะกร้าหวายช็อกโก้เหมือนกันนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นตะกร้าหวายช็อกโก้ เป็นรุ่นพิเศษของทางร้าน อันนี้มีกี่ไซส์เอ่ย
มี3ไซส์
ค่ะ จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
ใช่เลย ตัวนี้จะคนละลายกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายโค้ง ตัวนี้จะเป็นลายตรงนะ คุณลูกค้าตัวนี้ก็คือใส่เป็นเก็บของก็ได้นะคะ เหมือนเดิมเลยเก็บของได้ใส่เป็นกระถางต้นไม้ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นกระถางดอกไม้ก็ได้นะตัว
ใช่ แนะนำเป็นกระถางต้นไม้ก็จะเหมาะนะคะ อันนี้นะไปวางตั้งวางตรงไหนตั้งมุมห้องก็ดูเก๋ดูสวยแล้วนะคะคอลเลกชันแบบนี้ไม่มีจำหน่ายที่ไหนแน่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นงานหวายแท้นะคะ สีธรรมชาติเลยด้านในเสริมด้วยโครงเหล็กให้ดูใกล้ๆ สวยๆแบบนี้เป็นตะกร้าเก็บของได้นะคะ หรือว่าจะไปเป็นกระถางต้นไม้นะคะก็ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ ค่ะ คุณลิเดียสอบถามว่าเปิดทุกวันไหมเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะคุณลิเดียเวลา 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยสำหรับสาขา1นะคะส่วนสาขา2ของเราก็อยู่ไม่ไกลค่ะเราทำเป็นคาเฟ่งานจักสานเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ
ใช่ค่ะ
8 โมงจนถึง 6 โมงเย็นอยู่ไม่ไกลค่ะคุณลิเดียสามารถ search พิกัดคาเฟ่งานจักสานได้นะคะตรงนั้นก็จะมีโซนแบบว่าเป็นโชว์เฟอร์นิเจอร์แล้วก็จะมีโซนคาเฟ่ด้วยนะคะแต่ว่าสาขา1ที่ยืนอยู่ที่นี่ก็คือว่าเป็นโกดังหวายแล้วก็เป็นหน้าร้านด้วย
ใช่ค่ะ สำหรับงานกระเช้าตัวนี้วัสดุก็คืองานหวายหลิวนะคะ
นะคะ
เป็นต้นหลิวสานให้แบบนี้เลย
ค่ะทีมงานผลิตทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะอันนี้คือผลิตภัณฑ์มันแตกลายออกไปค่อนข้างจะเยอะนะคะที่ให้ชมเมื่อสักครู่นี่คือเป็นกระเช้าที่แบบเพิ่งเสร็จออกมาแล้วนะคะก็มีพร้อมส่งอยู่นะรวมถึงอันนี้ก็จะเป็นกระเช้า
ใช่เป็นกระเช้าอีโคเลยที่เราโชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ
นะคะ ใช่
อันนี้น้องเป็นงานไซส์เล็กนะถ้าจัดมาเป็นกระเช้าดอกไม้ก็จะสวยเหมือนกันนะคะ
ใช่ตอนนี้เทรนด์ดอกไม้กำลังมาแรง ดอกไม้กับตะกร้าหวายมาแรงนะคะอยากให้เป็นไอเดียลูกค้าเผื่อว่าสิ้นปีอาจจะไม่ได้แจกเป็นของขวัญ
ใช่ ใช่ค่ะ
อาจจะแจกเป็นดอกไม้เพิ่มความสดชื่นใช่ไหมคะ เพิ่มสีสันก็อาจจะเอากระเช้าตะกร้าหวายของที่บ้านหวายมาจัดเป็นดอกไม้แบบนะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็จะมีไซส์มาตรฐานเลยก็คือ 12 14 แล้วก็ 16 นิ้วนะคะ มีไซส์แบบนี้เลย ลูกค้าใส่สินค้าเยอะไหมคะ ถ้าลูกค้าใส่สินค้าเยอะก็แนะนำเป็นไซส์
ใช่ค่ะ
16 นิ้วนะ16 นิ้วตอนนี้เรามีนอกจากสีทองแล้วก็จะมีธีมออกสีแดง สีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
โชว์สีแดงกับสีน้ำเงินให้ลูกค้าชมหน่อย
อ่ะ แบบนี้ชอบไหมคะ ตัวนี้น้องเป็นงานโครงเหล็กนะคะพันรอบๆด้วยหวายเทียม อันนี้สีแดงมี 3ไซส์ใช่ไหม
สีแดง ใช่ปกติจะมี 3 ไซส์ค่ะ
3 ไซส์ มี 3ไซส์นะ
12 14 แล้วก็ 16
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าลูกค้าชอบนะ ก็ยังไงลองดูสินค้าลองดูผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าจะใส่ก่อนนะคะ ถ้ากะไม่ได้ว่าเป็นไซส์ไหนนะ ลูกค้าก็นำมาจัดที่ร้านได้นะคะ แผ่นหวายนี่จริงๆสามารถนำไปใช้ ทำผลิตภัณฑ์ได้หลายรูปแบบเลยนะคะ อันนี้เป็นลวดลายแบบนี้
ลายพิกุลให้แบบนี้เลยคุณลูกค้านะแล้วก็ยังมีที่ใส่ชุดขั้วไฟให้ด้วยนะคะ
ใช่
น้ำหนักเบาตัวนี้คือติดแค่สายชุดขั้วไฟก็คือเอาอยู่เลยนะคะ ตัวนี้เลยงานตะกร้าผ้าไซส์ใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้เป็นงานหวายแท้นะคะ ตัวนี้เนาะเป็นงานหวายแท้มีหูจับให้ถือสะดวกสบายนะคะ มีบุผ้าให้ด้วย มีบุผ้าให้ผืนใหญ่ๆแบบนี้เลย ใส่เสื้อผ้าได้ใส่ผ้าห่มได้
คอลเลกชันเดิมๆนะคะ10 กว่าปีแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้เลยสานเป็นสานไขว้แบบนี้ให้ดูมีสไตล์ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นะตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนคุณลูกค้าตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ดีด้วยนะคะ
สนใจทักแชทได้หาตะกร้าผ้าเก๋ๆนะคะตะกร้าต้นไม้สวยๆนะรับประกันได้ว่าคอลเลกชันนี้เก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอน
ใช่ใช่ตัวนี้จะมี
อันนี้ก็เป็นตะกร้าผ้าได้ตะกร้าเก็บของได้นะ
ใช่ค่ะเก็บของใส่เสื้อผ้าได้เลยตัวนี้มีตะกร้ามีบุผ้าให้ด้วยนะคุณลูกค้า
ใช่ หรือว่าจะนำไปตั้งวางโชว์ผลไม้ในห้างสรรพสินค้าอันนี้ก็คือสามารถนำไปแปลงได้ไปประยุกต์ไปแปลงเป็นวางโชว์ได้เลย
ตัวนี้เป็นงานหวายแท้อีกเหมือนกันนะคะทำเป็น two-tone ให้แบบนี้เลยมีหูจับถือสะดวกสบายเหมือนกันนะคะตัวนี้มี2ไซส์นะสำหรับน้องคนนี้มี2ไซส์นะคะ
น่ารักเนาะน่ารักเก๋ไก๋คือแค่แบบเอาต้นไม้หรือว่าเป็นต้นไม้เขียวๆหรือว่าเป็นดอกไม้ไปใส่เป็นกระเช้ามอบให้ญาติผู้ใหญ่หรือว่ามอบให้โอกาสพิเศษก็สวยนะคะแล้วก็ไปใช้งานต่อได้ด้วยนะเปอร์เซ็นต์รุ่นนี้
น่ารักใช่ ใช่ค่ะ ใช่เลยนะคะ
คุ้มมากๆนะคะถ้าใครกำลังชมอยู่ในไลฟ์นะรีบจองเลยนะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับ
ใช่ตัวนี้ค่ะ
clearance sale ของเรานะคะ 50% มีด้วยกันทั้งหมด3ไซส์ เดี๋ยวให้ดูเลยให้ดูงานเลยตัวนี้วัสดุคือทำมาจาก
ใช่ค่ะ ต้นเฟิร์นนั่นเองนะคะ
ต้นเฟิร์นแบบนี้นะคะมี3ไซส์แบบนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะนะจับจองไว้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวใกล้ปีใหม่ก็คงหมดแล้ว
ใช่ไม่ถึงปีใหม่ค่ะหมดแล้ว
ใช่ไหมตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนี่เลยอยากแนะนำจริงค่ะลูกค้ารับประกันว่าไม่ผิดหวังแล้วก็
ใช่
50% อีกรุ่นหนึ่งอันนี้อยากแนะนำนะคะ
เป็นโคมไฟนะคะ
เป็นโคมไฟรุ่นนี้เลย โคมไฟรุ่นนี้ก็น่าใช้นะคะสำหรับ
เป็นโคมไฟไม้ไผ่นะคะ มี4 ไซส์ใช่ไหมคะ
ร้านอาหารไทยร้านอาหารไทยได้ไหมร้านอาหารไทยร้านอาหารอีสานถ้าชอบแบบงานไม้ไผ่สไตล์แบบว่า
ได้ ทรงสูงนะคะตัวนี้
ทรงสุ่มใช่ค่ะทรงสุ่มส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นงานไม้ไผ่นะใช่
ลองเอาไซส์เล็กมาดูเลย อันนี้มีทั้งหมด4ไซส์นะคะเดี๋ยวให้น้องมินชมนี่เลยนะคะมีไซส์เล็กก็มีนะคะราคาลด 50% เหลือไม่ถึง100 ใช่ไหมคะไม่ถึง100 เนาะนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าลูกค้าแคปหน้าจอไปก่อนได้
ใช่ ใช่ไม่ถึง 100คุณลูกค้า นะ ใช่ค่ะแคปหน้าจอแล้วก็สอบถามทางช่องแชทได้เลยนะคะ
นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะ